พวกผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ พวกผมอยู่ในเหตุการณ์
ผม
หาพ่อมึงเหรอ
พอหยุด
โหหาพ่อมึงเหรอ
รักษามารยาทหน่อยครับ
แล้วกูอยู่ในเหตุการณ์ผิดหัวพ่อมึงเหรอ
รักษามารยาทหน่อยครับ
ไอ้ห่า พวกผมอยู่ในเหตุการณ์
เมื่อวานท่านอนุญาตให้นายจิรายุห่วงทรัพย์อภิปรายในประเด็นนี้ ทำให้ผมเสียหายผมกำลังชี้แจงส่วนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมครับ ท่านไปนั่งสำรวมสักนิดนะครับเพราะท่านท้าผมไว้เดี๋ยวตอบคำถามผมให้ได้ก็แล้วกัน
เชิญท่านเฉลิม
ที่ฉันเรียนกับท่านประธานนะฮะ
ครับ
ว่าต้องติดเครื่องที่ตรวจแอลกอฮอล์หน้าห้องประชุมคนเมาก็ไม่เข้ามาในสภา
เข้าใจแล้วครับท่านรังสิมาฮะ
ท่านต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดแอลกอฮอล์เกินเนี่ยไม่ต้องให้เข้ามาในสภาไม่งั้นสภาจะป่วนอย่างนี้ค่ะประชุมมาด้วยดีจะจบอยู่แล้วแต่พอคนเมามาแล้วว่าอย่างนี้มันไม่ได้ค่ะท่านประธาน
นะครับ ให้ดำเนินการตามกฎข้อบังคับข้อที่ 8 กรณีที่ คุณรังสีมารอดรัศมีฉีฉุนนี่นะครับ คุณหมอวรงค์ แต่ที่บ้านผมเขาเรียกว่าคุณหมาวรงค์นะจริงๆเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ผมไม่ได้ว่านะที่บ้านผมเขาว่าเนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าผู้กระทู้ถามสดนี่ได้ถามจบแล้วและผู้ตอบคำถามก็จบไปแล้วไอ้นี่นี่จบรามคำแหงโง่จริงๆคุณวัชระเนี่ย ไอ้หน้า
เดี๋ยวท่านประสิทธิ์ช่วยถอนเมื่อกี้ก่อน
ฝ่ายค้านลุกขึ้นนี่ถ้าต่อจากนี้ไปถ้าคุณอภิสิทธิ์ลุกขึ้นผมจะโห่ตลอด นะฮะเอาไว้นะครับ คุณต้องให้เกียรติจะโห่ทำเหี้ยอะไรจะโห่ทำเหี้ยอะไรจะโห่ทำเหี้ยอะไรครับ
มีผู้เสนอญัตติให้เลื่อน มีท่านใดเห็นเป็นอื่นหรือไม่ครับ ถ้ามีผมขอมติเลยนะครับ
จะเผด็จการรัฐสภาเหรอ เอ้ย จะทำแบบนี้เหรอ ไอ้ค้อนปลอม ค้อนปลอมตาดูใบ เผด็จการรัฐสภา เป็นลูกจ้างของใครหรือเปล่า เวลาสภาพิจารณา2 ชั่วโมง จะรีบไปไหนใครรอไม่ได้ พวกผมเป็นสส ไม่ได้เป็นขี้ข้าของใคร พวกผมเป็นสส เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ผมมีสิทธิ์ทำหน้าที่ในที่ประชุมรัฐสภา ท่านมีสิทธิ์อะไร ที่จะมาตัดการทำหน้าที่ของผู้แทนปวงชนชาวไทย
ผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยครับ มีผู้เสนอยติให้เลื่อนการเสนอยติครับ ผมถามว่ามีท่านใดเห็นเป็นอื่นหรือเปล่าครับ มีท่านเห็นเป็นอื่นนะครับผมขอมติเลยครับ ครับก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมครับ ท่าน ใช้สิทธิ์แสดงตนได้เลยครับ ครับ เรียบร้อยส่งผลได้เลยครับ ผู้เข้าประชุม272ท่านนะฮะ ครบองค์ประชุมครับ ผมขอถามมติเลยนะครับ ผมถามมติเลยครับ ท่านใดเห็นด้วยกับการที่จะ ท่านใดเห็นด้วยกับการให้เลื่อนมติ เห็นด้วยหรือไม่ครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ เห็นด้วยหรือไม่ครับกับการเสนอยติให้เลื่อนการเสนอยตินะครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับปิดการลงมติครับ ส่งผลได้เลยครับ มติครับเห็นด้วย272ไม่เห็นด้วย2ครับ ถือว่าที่ประชุมมีมติให้เลื่อนนะครับ ปิดการประชุมครับ ประชุมพรุ่งนี้ 9.30 นะครับ ประชุม 9.30 พรุ่งนี้ครับปิดประชุมครับ
ผมทราบดีครับว่า2วันที่ผ่านมาในความพยายามที่จะต่อสู้ คัดค้านกับกฎหมายทั้ง4ฉบับ อาจจะมีพฤติกรรมที่พี่น้องประชาชนเห็นในสภาแล้วมีความรู้สึกไม่สบายใจ ผมก็เรียนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ประสงค์ที่จะเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้น เช่นเดียวกัน แต่ผมก็ย้ำครับว่า ผมได้พูดไปแล้วว่าถ้าภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ต้องเสียหาย แต่สามารถสกัดกั้นกฎหมายที่ทำลายชาติได้เนี่ยเรายอมรับที่จะเสียภาพลักษณ์ และถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมจะต้องขอโทษพี่น้องประชาชนในขณะนี้ก็คือต้องขอโทษว่าเรายังไม่สามารถสกัดกั้น การใช้อำนาจโดยไม่ชอบและก็ผลักดันให้กฎหมายเหล่านี้เข้ามาสู่การพิจารณาของสภาแบบไม่ถูกต้องชอบธรรม นะครับผมยืนยันครับว่าสิ่งที่ทำทั้งหมด ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการที่จะไปล้มล้างรัฐบาล ไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะให้กระทบกระเทือนกับระบบรัฐสภา แต่เป็นจุดมุ่งหมายในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ เป็นการคัดค้านในกรอบของการ คัดค้านกฎหมายนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าทั้งหมดก็คือประโยชน์ของส่วนรวมพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีผลประโยชน์ใดแอบแฝงในเรื่องนี้ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้ที่ผลักดันกฎหมายที่เข้ามา